หญิงสาวผู้ที่ชื่นชอบเรื่องลึกลับ สิ่งที่น่าพิศวงชวนขนลุก เธอมีเพื่อนสนิทมีชื่อว่ากรกนกที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน และกรกนกเองก็ได้ไปเจอที่หนึ่งที่ลานโรงเรียน ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นลานประหาร และชวนวีไปดู ซึ่งทั้งคู่ก็ต่างตื่นเต้น และก็ขนลุกกับความหลอนของลานประหาร ทั้งคู่มีความสุขมาก ถึงแม้มันจะน่ากลัวก็ตาม เล่นสนุกจนเพลิน จนลืมว่าพรุ่งนี้ต้องส่งรายงานภาษาอังกฤษ เมื่อเอะใจนึกขึ้นได้ว่าต้องส่งงานพรุ่งนี้ เลยตัดสินใจกลับบ้าน แต่กนกนั้นเธอลืมหนังสือไว้ที่ห้องเรียน เลยขอขึ้นไปหยิบก่อน ทิ้งให้วีนั้นรออยู่ด้านล่าง วีที่ว่างก็หยิบมือถือมาเซลฟี่ด้วยความสนุกสนาน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปทำรายงานที่บ้านของวีทำจนดึกดื่น และกนกก็ไปเจอบางอย่างใน Google ข่าวที่ว่าโรงเรียนชื่อย่อยอยักษ์แถวบางใหญ่ ซึ่งน่าจะหมายถึงโรงเรียนของพวกเธอ มีข่าวนักเรียนสาวคนหนึ่ง ชื่อวนิดาที่ถูกปาดคอฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมฆาตกรนำหัวของเธอไปซ่อนเอาไว้ที่ช่องโต๊ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอหัวจริงๆของเธออีกเลย ต่อมาก็เกิดคำสาปใครที่ถูกจ้องมองโดยสายตาจากช่องใต้โต๊ะจะต้องหาหัวของวนิดาให้เจอภายใน2 วัน มิฉะนั้นจะมีอันเป็นไป ข่าวใน Google ทำให้กรกนกนั้นกลัว เพราะว่าช่วงเย็นตอนที่เธอไปหยิบหนังสือ เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากใต้โต๊ะ เมื่อเธอก้มไปมองก็ต้องตกใจ ไม่ทันที่จะเล่าจบ แม่ของวีก็ได้มาถามกนกนี่ดึกแล้วนะ จะกลับตอนไหนนอนที่นี่เลยไหมกนกก็ได้ตอบว่าเสร็จงานแล้วค่ะเดี๋ยวหนูกลับบ้านดีกว่า ก่อนออกไปพ่อก็เตือนให้กนกนั้นขับรถดีๆ และลาจากกันในค่ำคืนนี้ เช้าวันต่อมาวีก็ได้มาที่โรงเรียน แต่ปรากฏว่ากนกยังไม่มา เมื่อถามเพื่อนๆก็ยังไม่มีใครเห็นว่ากนกมาเรียน วีเลยโทรไปหากนก เมื่อโทรไปก็ไม่รับ โทรศัพท์เอาไว้ที่ไหน อยากจะคุยกับเธอ เพราะว่าเธอทิ้งเบอร์เอาไว้ โทรไปตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่มีใครรับ วีเลยเรียนทั้งวัน โดยไม่มีกนกนั่งอยู่ด้านหลัง แต่จู่ๆก็มีคนเตะโต๊ะมาจากด้านหลัง เมื่อวีหันไปก็ไม่เห็นมีใคร มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องที่หาคำตอบไม่ได้ และเมื่อถึงเวลาเลิกเรียน คุณครูก็ได้มาถามวีว่ากนกหายไปไหน วันนี้ไม่ได้ส่งงานตามงานให้เพื่อนด้วยนะ วีก็ได้ตอบว่าไม่รู้ โทรไปก็ไม่รับ และเมื่ออาจารย์จากไป วีก็โทรหากนกอีกครั้ง โทรไปสายที่1ก็ไม่รับ และสายที่2เธอก็รับสายบอกว่าที่ไม่ได้มาเรียนก็เพราะว่ารู้สึกไม่สบาย ปวดหัว กินยาและก็หลับยาวตื่นมาเห็น missed call ของแก ยาวมาเลยนะ อะไรวะ ในจังหวะที่คุยกันนั้น วีได้ทำปากกาตก เธอเลยก้มลงไปหยิบปากกา เงยหน้าขึ้นมาก็เจอกับสิ่งที่น่าสยดสยอง มีหัวอยู่ใต้โต๊ะของเธอ สายตานั้นเหลือบมามองเธอทำให้วีนั้นต้องร้องกรีดด้วยความหวาดกลัว เพื่อนๆที่เห็นวีกรีดก็ได้มาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เมื่อวีหันไปอีกที มันก็หายไปแล้ว ความงงนั้นยังคงติดหัวเธอจนถึงเช้าวันต่อมา และเป็นอีกวันที่กรกนกไม่มาเรียน วีเลยโทรตามอีกครั้ง แต่ครั้งนี้คนที่รับสายเป็นแม่ของกนกและบอกข่าวร้ายว่ากนกนั้นตายไปแล้วเมื่อคืน และจู่ๆกระจกที่อยู่ตรงหน้าของวีก็แตกพรากเมื่อถึงเวลาเข้าชั้นเรียน เธอได้แต่นั่งโศกเศร้า อาจารย์ประจำห้องก็ได้แจ้งข่าวกับทุกคน ว่ากรกนกเสียชีวิตแล้ว จากอุบัติเหตุบนท้องถนนเมื่อคืน คนที่ได้เห็นเหตุการณ์บอกว่าศพอยู่ในสภาพที่น่ากลัว หัวหลุดจากบ่า จังหวะนั้นวีได้นึกถึงข่าวลือที่ได้อ่านใน Google ว่าใครที่ได้เห็นหัวนั้นจะตายภายใน2วัน เธอหวาดกลัวไปอย่างมาก และต้องเริ่มหาหัวของนางวนิดาให้เจอ วิ่งวนไปทั่วโรงเรียน ข้าวของนี่เละเทะเกิดเสียงดัง และในจังหวะนั้นเอง วีก็ได้เห็นเส้นผมโผล่ออกมาจากใต้โต๊ะ เธอกำลังจะก้มไปดู ทันใดนั้น อาจารย์ก็ได้มาทักว่านี่เธอทำอะไรและเรียกตัวเธอไปที่ห้องเพื่อปรึกษาว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ เธอเป็นเด็กดีมาตลอด แต่ถ้าทำอย่างนี้ใครที่เห็นก็คิดว่าเธอเป็นขโมย วีก็อ้างว่ากำลังหาของ แต่เมื่อครูถามว่าหาอะไร เธอก็ให้คำตอบไม่ได้ และวีก็ได้ถามกับครูกลับว่า ครูเคยได้ยิน นักเรียนที่ชื่อว่าวนิดาไหมคะ นั่นทำให้ครูสตันไป2วิ ครูก็ได้ตอบกลับว่าเรื่องที่เขาลือกันใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องแต่งที่เขากูขึ้นมานั่นแหละ เธอลองคิดดูดีๆนะ โรงเรียนนี้ไม่มีข่าวที่นักเรียนตายในโรงเรียนมานานแค่ไหนแล้ว และกรกนกเอง เธอก็ตายจากอุบัติเหตุไม่ได้ตายในโรงเรียนสักหน่อย แต่ความจริง ครูก็รู้จักนักเรียนที่ชื่อว่าวนิดานะ เธอก็เป็นนักเรียนที่ดีคนหนึ่ง ครูก็เคยสอนเธอมาก่อน ถ้าวิญญาณของวนิดามีจริง ครูก็เชื่อว่า เธอคนนั้นไม่มีทางที่จะแค้นใครได้หรอก เอาละพูดเรื่องไร้สาระมานานแล้ว นี่ก็เย็นมาก รีบกลับบ้านเถอะ หลังจากนั้นวีก็กลับบ้านด้วยความโศกเศร้าจากการตายของเพื่อนรัก อยู่ในห้องเพียงลำพัง จนแม่ได้มาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่ากนกเขาก็ไปดีแล้ว เสียใจไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้หรอกลูกแม่เข้ามาปลอบวีด้วยความเป็นห่วง และแม่ก็สังเกตเห็นรอยแผลที่คอของวีเป็นแผลบาดยาว ไม่รู้ว่าโดนอะไรมา วีเองก็ไม่รู้สึกตัวเลยว่าไปได้แผลมาจากไหน และเช้าวันต่อมา แผลนั้นก็หายไปแล้ว จนครูได้เอะถามมนัสวี เธอเมออะไรนะออกมาทำโจทย์ข้อนี้สิ และเมื่อวีเดินมาถึงหน้าห้อง เธอได้หยิบปากกาขึ้นมา แต่จู่ๆกระดานสีขาวก็แปลเปลี่ยนเป็นกระดานดำหันไปด้านหลังห้องก็แปลเปลี่ยนเหมือนกันอย่างกับห้องสมัยก่อน และจู่ๆร่างที่ไร้หัวก็เดินมา วีได้แต่ปิดตาปี ร่างที่ไร้หัวนั้นได้หยิบชอล์กขึ้นมาเขียนบนกระดานว่าช่วยด้วย และก็หายไป วีได้แต่ตะลึงมันเกิดขึ้นอะไรกับเธอ และก็มีมือมาสัมผัสหน้าเธอปลุกให้เธอตื่นมาจากความฝันเป็นอะไรลูกละเมอจนเสียงดังเหงื่อท่วมตัวเลยนะไม่สบายหรือเปล่าวีที่ตื่นจากความฝันทำให้เธอนั้นนอนไม่หลับเลยเปิดคอมเพื่อ search Google เพื่อหาข้อมูลของพี่วนิดา และก็ได้เจอใบหน้าของพี่คนนั้น เธอตั้งปณิธานว่าจะช่วยพี่ให้ได้ เธอเลยต้องสื่อสารกับผีเลยลอง search หาวิธีเล่นผีถ้วยแก้ว หลังจากที่ได้ข้อมูลมา เธอก็ทำตารางอย่างรวดเร็ว และไปที่ห้องเรียนโดยทันที ปูกระดานขึ้นมา จุดธูปท่องคาถาเรียกวิญญาณ พุทโธทายะ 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 ขอเรียนเชิญ วิญญาณที่วนเวียนอยู่แถวนี้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิดทำพิธีจนเสร็จสรรพถึงเวลาที่ต้องเล่น และเธอก็สัมผัสได้ว่าแก้วตรงมือมันเริ่มขยับเธอเลยถามว่าวิญญาณนี้เป็นวิญญาณของพี่วานิดาใช่หรือไม่ แก้วก็เลื่อนไปที่ใช่ เธอเลยถามต่อว่าพี่วานิดามีอะไรให้หนิวช่วย แก้วก็เลื่อนไปที่หอหีบสระอา หอหีบ ไม้หันอากาศ วอแหวน หาหัว และเธอก็ถามต่อว่าจะต้องทำยังไง แก้วก็เล่นไปที่ต่อเต่าสระอา มอม้า ไม้มาลาย ปลอปา ตามไป เวก็สงสัยว่าอะไรกันคะ และจู่ๆลมก็โหมกระหน่ำใส่เธอ วีได้แต่หลับตาเพราะความหวาดกลัว ลืมตาตื่นอีกที สภาพห้องก็แปรเปลี่ยนเหมือนอย่างอดีต แล้วก็มีคน3คนเดินเข้ามา เพื่อมาลองท้าทายสถานที่แห่งนี้ ทั้งที่รู้ว่าเคยเป็นลานประหารมาก่อน หนึ่งในนั้นคือพี่วานิดา3คนได้เล่นเกมผีถ้วยแก้ว เพื่อสื่อสารกับวิญญาณเพชฌฆาต พี่วานิดาได้ท่องคาถาอย่างที่เธอท่องก่อนหน้านี้ วิธีการทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แต่ต่างกันที่วิญญาณที่มาสิงสถิตคือวิญญาณเพชฌฆาต เมื่อถามว่าเป็นวิญญาณเพชฌฆาตหรือไม่ แก้วก็เลื่อนไปที่ชัย ถามว่าชื่ออะไร แก้วก็ไม่ขยับถามว่าตายมานานแค่ไหนแล้ว แก้วมันก็หยุดนิ่ง จนวานิดาได้ถามว่าวิญญาณตนนี้ต้องการอะไร แก้วก็เลื่อนไปที่ต่อเต่าสระอา ยอยักษ์ต่อเต่าสระอา ยอยักษ์วนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาจนทั้งสามนั้นหวาดกลัว เริ่มถกเถียงกันว่าใครเรื่องแก้ว ทั้งสามก็ต่างปฏิเสธ แก้วมันก็ยังไม่หยุดวนไปมาเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น และจู่ๆเสียงดังก็ปรากฏขึ้นมาจากหน้าประตู ยามได้เข้ามาถามกับนักเรียนทั้งสามว่ามาทำอะไรดึกๆดื่นๆทำไมไม่กลับบ้านวานิดาก็ตอบว่าพวกหนูแค่ทำงานค่ะกำลังจะกลับ พวกเธอรีบเก็บอุปกรณ์การเล่นผีถ้วยแก้วอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความที่ไม่ระวังวานิดาทำแก้วตกพื้นจนแตกลุงยามก็มาช่วยเก็บเศษแก้วด้วยความเป็นห่วง แต่จู่ๆลุงยามก็แน่นิ่งไป นอนลงบนพื้นชักอยู่สักพักและลุกขึ้นมาอย่างช้าๆเหยียดตัวตรงมือขวาล้วงไปที่กระเป๋ากางเกงหยิบมีดพับขึ้นมาก่อนที่จะเปิดมีดวานิดาเห็นท่าไม่ดีเลยถามกับลุงยามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ลุงยามกลับแทงเธอเพื่อนๆทั้งสองรีบวิ่งหนีโดยไม่สนเพื่อนลุงยามเริ่มไล่รำและจับตัววานิดาตัดคอออกมาอย่างช้าๆก่อนที่จะเดินออกไปวีได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเธอได้แต่หวาดกลัวและร่างของพี่วานิดาก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งมือชี้ไปที่ประตูให้ตามลุงยามไปวีได้เดินตามลุงยามไปอย่างช้าๆอย่างระมัดระวังรอบคอบให้มากที่สุดจนได้เห็นลุงยามเข้าไปใต้ตึกหน้าที่ที่เธอเคยยืนเซลฟี่แต่ปัจจุบันตรงนั้นถูกล็อกเอาไว้วีพยายามหาทางเข้าแล้วก็เห็นเสียมวางอยู่ข้างๆเธอเลยใช้มันทุบแม่กุญแจจนสามารถเข้าไปในนั้นได้แต่ไฟในห้องนั้นดูเหมือนจะดับเธอเลยหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อให้แสงสว่างพยายามมองหาหัวของพี่วานิดา และเธอก็ได้เห็นผ้าขาวๆถูกห่อเอาไว้ใต้โต๊ะ เธอเลยรู้ทันทีว่านั่นคือสิ่งที่เธอตามหา เธอใช้มือทั้งสองหยิบหัวนั้นออกมาอย่างทุลักทุเล และในที่สุดเธอก็หาหัวของพี่วนิดาเจอ เธอปลอบพี่วนิดาว่าไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวหนูจะช่วยเอง หนูเจอพี่แล้วนะ วีได้นั่งคุกเข่าพนมมือโอบกอดหัวของพี่วนิดาเอาไว้ที่หน้าอก สวดแผ่เมตตา สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ ทันทีที่เธอท่องบทสวด พี่วานิดาก็เริ่มร้องไห้ สั่นไปทั้งหน้าอกของเธอ แต่วีก็ยังกล้ำกลืนฝืนทน ท่องบทสวดให้จบก่อนที่อันตรายจะเข้ามาใกล้ สุขีอัตตานัง ปาริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อถึงท่อนนี้ วีก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างอยู่ด้านหลัง นั่นก็คือวิญญาณเพชฌฆาตกำลังร่ายรำพร้อมจะลงดาบ เธอเลยรีบท่องบทสวดให้จบ ถึงแม้จะหวาดกลัวแค่ไหนก็ตาม สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ พี่วานิดาก็ร้องกรีดหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเสี้ยววินาทีที่วีท่องบทสวดจบเป็นวินาทีเดียวที่เพชฌฆาตลงดาบ แต่เธอสามารถท่องจบได้ก่อนทำให้วิญญาณร้ายนั้นหายไป ทุกอย่างสงบลง วีก็ได้แต่โอบกอดหัวของพี่วานิดาเอาไว้แน่น ปลอบวิญญาณรุ่นพี่ออกมาจากใจจริง หลังจากนั้นวีก็ได้ไปที่ต้นไทรณลานประหารจุดธูปขอขมา หลังจากนั้นก็ได้หยิบมือถือขึ้นมา เห็น missed call ของแม่โทรมาหลายสาย เธอเลยรีบกลับบ้านไปพบเจอกับพ่อแม่โอบกอดแม่ด้วยความรัก แม่ก็ถามว่าไปไหนมา วีก็ให้คำตอบไม่ได้ แต่เธอสัญญาว่าสิ่งที่เธอไปทำมันเป็นเรื่องดี ไม่ใช่เรื่องผิดแม้แต่น้อย พ่อกับแม่ก็เชื่อเธอ เพราะว่าตลอดมาเธอไม่เคยทำเรื่องเลวไหล เอาเป็นว่าลูกปลอดภัยก็ดีแล้ว แต่วีสัญญากับแม่ได้ไหม ว่าหลังจากนี้จะไม่หายไปแบบนี้อีก วีก็พยักหน้า แม่ก็ได้ไปเตรียมอาหารเช้าให้กับทุกคน ระหว่างนั้นแม่ก็ถามกับวีว่าพาใครมาด้วย วีหันไปดูก็ไม่เห็นว่ามีใคร และจู่ๆแก้วในกระเป๋าของเธอก็ตกลงบนพื้นจนแตก เธอนึกขึ้นได้เหตุการณ์ทุกอย่างมันเหมือนเหตุการณ์ที่พี่วานิดาเจอ แล้วจู่ๆแม่ก็ล้มลง พ่อก็เข้าไปดูด้วยความเป็นห่วง วีรีบห้ามพ่อรีบออกมา แต่มันก็สายไปแล้ว แม่ได้ใช้มีดครัวจัดการกับพ่อจนตาย และแม่ก็ได้วิ่งเข้าหาเธอ ผลักเธอจนล้มลง และเอาเก้าอี้ทับร่างกายของเธอ แม่ร่ายรำอย่างกับเพชฌฆาตจ้องมองลูกสาว และใช้มีดครัวนี่แหละ ปาดคอเธอจนตาย วีหมดสติไปตรงนั้น ลืมตาตื่นอีกที เธอเห็นแต่ห้องเรียนจากช่องเล็กๆ และพี่วนิดาก็เดินมาหาเธอ ก็มาพูดกับเธอว่าขอบคุณนะมนัสวี และพี่วนิดาก็เดินจากไป และตอนที่หนึ่งก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้